สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำพ่อยุทธพี่น้อง กินข้าวสิอิ่มแล้ว กินสิอิ่มแล้วล่ะพี่น้องหมู่ก็อิ่มหมดแล้วทั้งค่าเคิกเออ
เอือกว่ามันสิอิ่ม เอือกอืม
ทั้งเคิกไปบอกอันเสียเอ็ดหม้อง
มาหวาดก็บ่เว้าอย่างนี้ก็ได้เที่ยงก็บ่ดับ
ตั้งเวที นี่ก็ขอบคุณ ขอบคุณป๋าสอง
ขอบคุณบาสองนะครับนี่ เจ โอ วัน
เจ โอ วัน เพิ่นซื้อปิ้งไก่กับตำส้ม
แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่ปิ้งไก่ก็แซ่บ
จะได้อยู่นี่
ตำส้มก็แซ่บอยู่
จะได้อิ่มก่อนลูกทีมของบ่มีน้ำกินได้เลยร้านค้าร้านขายผู้ใดขายน้ำ
ร้านค้าอยู่ไสบุ
เนาะร้านขายน้ำนะ
หรือว่าเอฟ ซี อยู่ใกล้ซื้อมาฝากแหน่พี่น้องมันมันมันบ่มีร้านค้า
อืมค่ะ
อือร้านขายก็อยู่ไกลอยู่ไสบุแต่ร้านกับข้าวนี่ก็ป๋าสองพู้นเลาไปซื้ออยู่ไสบุ
แล่นไปซื้ออยู่ปากซอย
เออขี่มอไซค์ไปซื้อมาให้มื้อคืนก็เลิกแล้วว่าติเลิกโดนเติบบ่เลิกโดนเติบบ่แพทย์
ประมาณเที่ยงคืนยี่สิบนี่ล่ะค่ะ เก็บของอิหยังเสร็จ
เฮาโดนโดนไปเฮาอั่น
ฝนตก
ฝนตกเลิกโดนไป
เฮ็ดเฮ็ดของ อั่น แป๊บเดียวแบบเขาเจ้าขึ้นลังเสร็จปึ๊บ
เทเลย
ตกลงเลย ตกแรง
อืม
เทแบบเทแบบก็ยังคูถังหัวนี่ไหม
โหนั่นเลย
แบบบึ้ม
บึ้มบึ้มลงเลยดิโจกโจกลงเลยติ
เออบึ้มว่ามัน ว่ามันตกนั่นคือจังสุดเทือแห้งแบบฟ้าดีเลยเป็นเครื่องหล่อรถน้ำ
พูดแล้ว
ตกโดนพร้อมฮอดตีสามขึ้น
ใครอยู่อั่นคนได้ขึ้นนั่นนี่แล้วเนาะ
แม่นค่ะ
คนได้ขึ้นรถแล้วน้องแพทไอ้แพทนี่ก็มาเฮ็ดคนเด้อพี่น้อง
หลานสาว
ทีมงานแผนกคน
มาเห็ดคอตูม
Costume
เฮ็ดคอสตูมเป็นจั่งใดก่อคือได้ยินข่าวว่าจั่งใดก่ออุ๋งอิ๋งว่าจั่งใดก่อล่ะ
อุ๋งอิ๋งว่า อั่น มีแต่คนว่า อั่น ฝนสิตก อั่น ใส่อุ๋งอิ๋งเดะ อุ๋งอิ๋งเลยว่าบ่ตกดอก ตกหลังหล้าลงแล้ว อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ก็แม่นความอีหลีค่ะ
ลาลงแล้วก่อน
เป็นตาเงิดแท้ว่าติลา
แม่น
นางกลับ
ลง
นางกลับแล้วไปเหรอ
กลับแล้วกลับแล้วค่ะ
นางเตยลาอยู่ เพราะตอนนั้นเลิกหกทุ่มยี่สิบนางกลับพอดี
อืมบ่ตกดอกว่าติพุ่นล่ะคันสิตกก็ตกหลังลาลงลากลับก่อนว่าติ
ที่จังมันอดไปกะคักเลยไหม
อืม
แม่น แบบลงมาบักแรง
ฝนไหม แบบ
อืม
ใส่ถังน้ำใส่ถุงยางไหมน้ำใส่ถุงยางห่อไปจังซี่ไหมไปที่นี่มันอดบ่ได้หรือมันโยดโยดอู้เลยไหม
อืมอดไว้ให้อุ๋งอิ๋งกลับก่อนบ่
จากแล้วมันต้องแตกปูลงมามัน
<laughs>
ไฟลุกขึ้นอยู่เบิ่งสาวผ่าสาวหยังมุ้ยแพทออกจากรถทันบ่มื้อคืน
หนูนอนอยู่ในหั้น มันมันออกมาบ่ได้เก็บ
แพทนอนอยู่ใต้ท้องรถ
เออ
เก็บแต่ของสำคัญไว้
มันลมบ่เมื่อคืน
บ่ลง
สาดอยู่นี่แม่แต่ลม
ติ
ลมมีลมอยู่
ลมกับ
แต่แต่ว่าฉากลงแล้วเนาะ
แต่มันบ่แรงว่าติ
แม่นค่ะเพิ่นขนแต่จอเด้อพวกอั่นซุมอั่น
เออจอลงแล้ว
ซุมนั้นบ่ทันได้ขนเพราะว่าฝนมันตกแรง
ซุมบ้านฮักเพิ่นสิว่าเพิ่นสิโทรหำยามมื้อแลงก็พากันเบยไว้อะ
พ่อกับลูกเบยเด้เบิกบ่ยกมือเบิกบ่ ยกมือเบิกฝนไว้บ่
ป้าพ่อเฮา อยู่ฝนไว้เพิ่นว่า
เออ
นั่งอยู่บนหลัง มันบังกล้องลาแม่เพิ่นว่า
<laughs>
ยกมือหน่อยเพิ่นเนาะ อันนี้ความ หลายคนก็สิสังเกตอยู่นะตอนนั่งนั่งเรียนอยู่
อืม
ฝนขึ้นมาบ่
เห็นหมอนอิงโพสต์อยู่เห็นหมอนอิงถ่ายแล้วก็โพสต์ลงอยู่เมื่อคืน
แล้วพอเฮา ฝนไป แต่ลงมาข้างล่างไอ้แพทย์ว่า นั่งมากุลลากลับกุลา จังถือมาจัง
ขึ้นมาจังเครียดให้ไผนี่
จังโก กลัวจังใส่ถุงยางไว้เนี่ยวะเนาะ
รู้เบ้อเลยติ
รู้บุลงมา
อันใส่ถุงยางแล้วก็เอาไม้ซาวซั่วติบัดนี้
ไว้ไม่ได้สวยยากแล้ว
บุ้มเลยติโสดลงเลยติ
มันย่อยย่อยย่อยแล้วมันก็สวดเลย
ตูบลงเลยบ่
แตกบู๊เลย
ไอ้แพทย์หัวแต่มาเว้าให้ฟังนี่ล่ะพี่น้อง
ลาก
หนูก็หนูก็ว่าหนูอั่น
ไม่เสียกันต้องเสีย
<laughs> เออ
หนูก็ บ่อั่นตอนแรกก็บ่ได้ยินกับนั่นพอมาเห็นเออเชื่อเป็นตาเชื่ออยู่
เออพออั่นพอได้ยินอัน
ดีเดะมาเป็นตาตกแต่ตอนนั้นล่ะเดะแต่พอไอ้นี่พออุ๋งอิ๋งเว้า
อืม
ก็แม่นอีหลี
ฟ้าก็เหลี่ยมแต่เว็นๆพู้นเดะเนาะนาง
แม่นสังเกตอยู่
แต่เรานั่งกินข้าวเนาะ
แต่ตอนเฮ็ดขนก็ ลมก็หยังแหน่เดะตอนไปอยู่เต็นท์ขน
อืม
ถึงมาได้ยินคือกัน
พุ่นน่ะสิว่าขนคิงลุก <laughs>
<laughs>
ไอ้แพทย์ว่าที่แรกก็ก็บ่เชื่อดอกว่าติก็ว่าเว้าว่าแม่นเว้าไปซื่อๆว่าติ
อืม นึกว่าเว้าเล่นเนาะหยังนะ
เออ
แล้วพอนางนั่นอีหลี
ว่าแม่นน้องอั่นว่าแม่นน้องเว้าเล่นว่าติเว้าซื่อๆว่าติ บัดพอมาเห็นแล้วเชื่อคักพะนะไอ้แพทย์ว่า
พอดีเก็บขนแล้วพอดีจั่งซั้นได้ตากใหม่อีกแน่นอน
เออ อุ๋งอุ๋งอุ๋งอิ๋งกลับทื่นลงจักให้
แม่น
ให้ไวที่ฝนก็ได้ เชื่อคักว่าซั่นไอ้แพทย์ว่า <laughs> ตอนน้องเว้าก็บ่เชื่อดอกว่าติก็ฟังอยู่ว่าติ
แม่น
ก็เป็นตาเงิดอยู่เดะเนาะ
แม่น
จั่งหนึ่งก็ได้ เว้าจั่งใด วาจาศักดิ์สิทธิ์เด้ ว่าอุ๋งอิ๋งน่ะ วาจาศักดิ์สิทธิ์ <coughs> เว้าคำใดก็คำนั้นเด้นี่ หมู่แม่อยู่นำนางมาแต่ทีแรก คำใดคำนั้นวาจาศักดิ์สิทธิ์ <coughs> เอายัดใส่ถุงนี่นั่นล่ะ แต่ว่าคือเอาโลดม้วนม้วนใส่ถุงนี่ล่ะ เออม้วนใส่ขยะโลดเออ เออม้วนใส่เลิศ นี่สิบ่มีผู้กินอีกแล้วล่ะคือ
อะไรดีมา
อือถิ้มโลดล่ะ เออ เอาไปวางไว้พู้น
กินต่อบ่
วางไว้ป่าหญ้าพู้นล่ะ
ขับรถก่อนเฮาจัง
เขาเอาขึ้นหน้ารถก็ได้
เดี๋ยวตากไม่อยู่ นี่ถือเอา
อันนี้เอาขว้างไว้นี่ก็ได้ดอก
อืม
มันบ่ตกดอก เอ้ย ย้ายรถพี่น้องย้ายรถก่อน
ไหนหาหมองมันก่อน
สำหรับคลิป เออย้ายหาหม้องหม้องหม้องอีหลี อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนย้ายหม้องก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง